สวัสดีค่ะ พี่น้องมาได้อจ้า กินข้าวเที่ยงกันจ้ะพี่น้องกินข้าวกับหม่ำตำมั่วจ้ะมามามาตำมั่วบ้านเฮามั่วตามที่มีมีหมูยอหนมเส้นละมั้งมื้อนี้แค่นั้นล่ะหน่อไม้นิดหน่อย ของบ้านบ้านเฮาเคียงบ่ครบปานใดจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะสุภูสุคนจ้ะพี่น้องคนเก่าคนใหม่จ้ามามามากินข้าวเที่ยงกันจ้ะมีหม่ำพริกหน่วยกะหล่ำผักบุ้งตำมั่วขนมเส้นใส่หมูยอกับพ่อใหญ่สองคนขออนุญาตด้วยจ้าพี่น้องเอ้ยกินแบบบ่เห็นหน้ากันก็ได้ดอกเนาะเอาว่ามันเอาส้อมมาบ่แม่นซ้อนยาวต้องใส่ส้อมมันก็ขึ้นดี
อืม
เป็นไดไข่บ่แซ่บโอเค เยี่ยมเลยติ <laughs> ใหญ่มา พ่อใหญ่มาแต่ให้ใหม่ๆให้ให้อ้อยมาเมียหลายหิวเขาวบ่ได้เอาเขาไปนำอืมแซ่บอยู่สีสันที่กระไดพี่น้องอืมกินปลาร้าโหน่งโหน่งเดี๋ยวไปเก็บลูกโดดแป๊บนึงพี่น้องนะต้นทางบ้าน ลูกโดดกับหม่ำจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้ออ่ะง่ายกินกับคำละหน่วย เดี๋ยวยายต่อมกับคอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้องกินหลังกล้องจ้าพ่อให้หายคิดฮอดคิดถึงกัน เดี๋ยวยายต่อมกะสิไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องคือกันเด้อจ้าเด้อไปสุผู้สุคนนั่นล่ะจ้าไปตามคนสุคนเด้อจ้าใจเย็นๆพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนะจ้าให้กำลังใจกันทั้งสู่ทางเนาะพี่น้อง เพื่อนเพื่อน YouTube นำกัน ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าพ้อกันใหม่จ้าติดหลังกล้องจ้าพี่น้อง แป๊บเดียวโดนไลน์เพื่อนเพื่อนซีเบียไปแล้วจ้า